คนมันแล้วแต่คน
มันมีคนมาหาเรื่องเราเราทำไง
มึงให้กูเปิดก่อนเลยปะล่ะเฮ้ยมึงเอกปะเฮ้ยมึงเอกปะ
แล้ว
มึงเล่นน้องกูเหรอนั่นน่ะ มึงเล่นน้องกูเหรอกูถามดิมึงเล่นน้องกูเหรอ
เหี้ยอะไร
ฮะ
อะไร
มึงเล่นน้องมึงไงที่เล่น
อะไรเล่นน้องอะไรแป๊บนึง
มึง น้อง เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ มึงเล่นน้องกูอะ
เหี้ยอะไรล่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะเฮ้ย
วันนี้เราจะมาแกล้งสัมภาษณ์วัยรุ่นที่สยาม ถ้าอยู่ดีๆดันมีเรื่องกลางรายการขึ้นมา มาดูกันว่าคนที่ถูกสัมภาษณ์จะมีปฏิกิริยาอย่างไร คลิปนี้สนับสนุนโดยเกม Mobile Legends Bang Bang เกม MOBA ในรูปแบบมือถือ ที่กำลังมีกิจกรรม Water Festival Party แจกสกิน Astro Mallet สกินใหม่ของตัวละคร Lolita บอกเลยว่ารอบนี้เป็นกิจกรรมที่ใหญ่ที่สุดในครึ่งปีแรกของ Mobile Legends Bang Bang ถ้าอยากจะรู้ว่าได้ยังไง ดูให้จบคลิปและไปโหลด Mobile Legends Bang Bang มาเล่นกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมก้องละเมอนิวรีพอร์ตนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องชื่อน้องอะไรครับ
เออชื่อแพรค่ะ
ชื่อน้องแพรน้องแพรครับคือตอนนี้พี่มีคำถามว่าระหว่างวัยรุ่นยุค 90 กับยุค Gen Z เนี่ยน้องแพรคิดว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
เออก็รู้สึกว่าวัยรุ่นแบบยุคใหม่ก็แบบอะไรก็สะดวกรวดเร็วขึ้น
อ๋อ ก็คือง่ายขึ้น
แล้วแบบว่าในเรื่องของแบบนิสัยใจคอมีความแตกต่างกันไหมฮะยุคนี้
เออก็ด้วยความที่รวดเร็วขึ้นบางทีแบบเราก็อาจจะแบบมีความรู้สึกใจร้อนขึ้นแล้วแต่
อ๋อมีความใจร้อนมีคำแนะนำหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคนดูไหมครับ
ก็รู้สึกว่าแบบเวลาดูอะไรก็แบบถ้าดูเป็นพวกสื่อก็แบบพิจารณาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อยๆคุยกันเนาะเพราะว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนเนาะอากาศร้อนตีกันง่ายใช่ไหมยุคสมัยนี้ต้องแบบใจเย็นๆเลยเนาะ
อากาศร้อนประเทศไทย
มีอะไรเปล่าเมื่อกี้คุณมีอะไรป่ะครับ
อะไรฮะ
เมื่อกี้มองหน้าผมมีอะไรเปล่าต้องการอะไร
มองอะไร
ฮะเมื่อกี้มองหน้าทำไม
สัมภาษณ์อยู่
ฮะ มองหน้าผมทำไมอะเมื่อกี้คือเอาเหรอมึงเก๋าเหรอมึงจะเอาไง
มองอะไรมองตรงไหน
ก็เมื่อกี้ที่เดินตรงข้ามสะพานอะมองหน้าทำไม
ผมไม่ได้มอง
ไม่คุณมองหน้าผมไงเมื่อกี้
ผมไม่ได้มองผมไม่ได้มองเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะผมสัมภาษณ์ก็ถ้าในยุค
ฮะ
Gen Z เนี่ยถ้าแบบว่าเกิดการเขาเรียกว่าในเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยก็ได้แต่แบบ
เฮียไม่มองหน้าแม่งไอ้สัตว์
ค่อยๆคุยกันนะมองอะไรกูมองอะไร กูมองอะไร กูมองมึงตรงไหนกูถามนี่กูมองมึงตรงไหน
อยากจะหนี ไป ไกล อ่ะแล้วมึงมองหน้ากูคือมึงมาคุยกับกูก่อนไหมมึงมาคุยกับกูก่อน
กูคุยอะไรกูให้กูคุยอะไรกูมองมึงตรงไหน
อะ คือปกติคนเขามองหน้ากันหรอคือแบบมึงจ้องอ่ะ
ถ้าในความคิดเห็นถ้าในความคิดเห็นของน้องเนี่ย
ฮะ เชี่ยนี่
ถ้าแบบเกิดการ
สัตว์
มองหน้ากันแบบไม่เข้าใจกันเนี้ยควรจะแก้ไขอย่างไรบ้าง
เออก็ถ้าสมมติว่า
ทำเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวมึงอ่ะ
ไม่รู้ร้อนอะไร
มึงคุยกับกูก่อนไหมมึงอะไรเอาไหม
กูสัมภาษณ์น้องอยู่ปะ เอา
ฮะ
ไงอะ
มึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหม มึงจะเอาไหม
มึงจะ Bangbang ปะล่ะ Bangbang อะอะไร
แบง แอมไทยไง
ทำไทย
เออ
เพลงนี้มึงฮิตมึงจะสอนกูเต้นว่างั้น
ใช่กูเห็นมึงมานานแล้ว
ก็กูอยากเต้นไง
เต้นกับกูปะล่ะ
ก็ได้
อะไรนะ ทำไทยอ่ะ
ทำไทยเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมก้องละเมอนิวรีพอร์ตนะครับเราอยู่กับน้องชื่อน้องอะไรครับ
IQ ค่ะ
น้องไอคิวน้องไอคิวเนี่ยคิดว่าคนเราที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยควรมีเงินติดตัวเท่าไหร่ถึงการใช้ชีวิตแบบปกติของคนในกรุงเทพได้100อยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
ไม่อยู่คิดว่าประมาณไหนถึงจะอยู่
คิดว่าสัก500-600อะค่ะ
500-600ต่อวันเนาะ การใช้ชีวิตที่แบบว่าเราถ้าเรามีแบบมีเงินมากๆสักล้านหนึ่งต่อวันอะไรเงี้ยสมมตินะอาทิตย์หนึ่งใช้หมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมดอ๋อ ถ้าสมมติถ้าเราแบบว่ามีเงินแบบรวยมากๆเลยเราอยากใช้ชีวิตแบบประมาณไหนบ้าง
แค่แบบ
ฮัลโหลครับเฮีย
กินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ครับตอนนี้เจอมันแล้วฮะ
ไม่ต้องคิดเรื่องเงินเยอะค่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมที่มันติดหนี้ไอ้เฮียไว้อะ ไอ้หัวฟูๆปะเดี๋ยวผมจัดการมันให้
เดี๋ยวตักก็ต่อนะเอามาถ้าเราอยากจะเอาไปใช้จริงแต่ว่าอาทิตย์นี้เราต้องเอาเงินไปใช้ให้หมดล้านหนึ่งเนี่ยเราจะไปใช้อะไรบ้าง
เฮ้ยมึงกล้องปะ
อะไรครับ
มึงกล้องปะที่มึงไอ้เนี่ยติดหนี้เฮียหมูไว้อะ50,000นะทำไมมึงไม่จ่าย
อ๋อผมคุยกับเฮียหมูแล้วว่าสิ้นเดือนอะให้อะครับให้ประมาณสิ้นเดือน
ไม่มันไม่ได้ไงคือกูตามมึงมา2 เดือนแล้วไงแล้วมึงหนีหนี้มึงรู้ปะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายงานก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวถ่ายงานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุยกับเฮียหมู
ไม่กูตามมึงมา2 เดือนแล้วไงแล้วยังไงอะไม่จ่ายหนี้แล้วเฮียเขาจะทำไงเขาจะเล่นมึงนะ
ใจเย็นคือผมอะเดี๋ยวเอาคืนให้พี่ได้
มึงจ่ายดอกก่อนได้ไหม
ใจผมในตัวผมไม่มีเลยผมมีอยู่5 บาท
ถ้ามึงไม่จ่ายภายในวันนี้เขาจะตัดนิ้วมึง
ก็ถ่ายงานก่อนได้ไหมแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมาคุย
งั้นกูรอตรงนี้นะ
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
พี่ไม่น่าคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้เรากับน้องไอทีครับสมมติถ้าน้องไอทีเนี่ยมีเงินล้านหนึ่งครับเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างหรือว่าเอาไป
เดี๋ยวผมรีบทวงมันให้ครับ
ก็จะซื้อของที่อยากได้อะค่ะแบบเครื่องสำอาง
ซื้อของที่อยากได้
มันทำงานอยู่
อะไรค่ะ
ก็
ต้องก่อน6 โมงเย็นใช่ไหมครับ
รถหรือว่าเก็บไว้ส่วนหนึ่งเอาไปแบบว่าเอาไปบริจาคคนอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงคือเฮียเขาบอกว่าก่อน6 โมงเย็นได้ปะ
บอกเฮียหมูก่อนได้ไหมครับผมขอถ่ายรายการก่อนคุย
มันไม่ทันแล้วมันจะ6 โมงแล้ว
แล้วผมไม่มีให้ไง5 บาทผมมีอยู่5 บาท
มึงมีเท่าไหร่มึงมีเท่าไหร่ทั้งตัว
ผมมีอยู่5 บาทอ่ะ
มึงมีอะไรขายไหมเอาสูทมาขายก่อน
ไม่ได้ผมต้องถ่ายงานไง
ไม่เอาสูทมาก่อนเดี๋ยวกูจะรีบไปจำนำไงมันได้เท่าไหร่ได้ประมาณเท่าไหร่
ผมไม่ได้ เดี๋ยวผมถ่ายงาน ถ่ายไม่ได้ผมต้องไปใช้งานถ่ายงาน
ไม่รู้เอามาก่อนเอามาก่อน
เอาแล้วผมจะเอาไหนไปถ่ายงานนะผมยังถ่ายงานไม่เสร็จเลยเดี๋ยวทำนี้ไม่ได้
มึงเอามาก่อน อันนี้ได้เท่าไหร่มึงซื้อมากี่บาท
สูตรของที่ทำงานผม
ได้ประมาณ 800ป่ะ
เงินก็คือเงินเด็กเงินก็ไม่รู้ผมไม่รู้
อ่ะไม่รู้กลัวไปมัดจำก่อน อ่ะรองเท้ามึงได้เท่าไหร่
ผมไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นของ
เอาถอดมา
เพื่อนผม
ถอดมาก่อน เอามา
เอาอะไรถ่ายล่ะ
อ่ะมึงก็สัมภาษณ์ไปดิเดี๋ยวเอาเงินมาก่อนได้ปะ
แม่งพกปืนพกมีดมาเปล่า
เอาเงินมาให้กูก่อนเอามา20ก่อนก็ได้มาเอามาก่อน
ผมไม่มี ผมไม่มีเลยไอ้ตากล้องมึงมี20
มึงเอามาเลย
บาทปะ ไม่มีครับ
เอานาฬิกามึงมาก็ได้ ไม่มีเงินสดเลยใช่ไหม
ผมให้20 บาทแล้วเอาของผมคืนได้ไหมอ่ะ
เอาแค่สูตรมึงเอามาก่อนก็ได้20
เอา
บาทอะไม่อยากโดนเล่นรีบเอามา ผมมีอยู่20 บาทเนี่ย
ต้องไปกู้น้องอีก20 บาทเนี่ย
งั้นมึงเอาสูตรไปแล้วเจอที่ตรงนู้นนะ6 โมงเย็นนะเข้าใจปะ สวัสดีครับชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
ชื่อเฟิร์นค่ะ ชื่อชูบีค่ะ
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
โอ้ยมียัง
ไม่มีค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอถามเราก่อนเรามีแฟนแล้วพี่จะสร้างสถานการณ์สมมติว่าเรามีแฟนอยู่แล้วนะแต่เราไปชอบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่รู้ตัวเราจะมีวิธี move on หรือแก้ไขสถานการณ์นั้นยังไง
ก็คงตีตัวออกมาค่ะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าอยู่เดี๋ยวมันจะแบบเลยเถิดเหมือนหวั่นไหวอะไรเงี้ยค่ะใช
อ๋อมันจะเลยเถิดเกินไปใช่ไหมคือแบบเรารักแฟนคนเดียวเลย
่ เหมือนว่าแฟนหนูไปชอบคนอื่นก็คงเสียใจมาก แต่เขาใจเรา
มึงชื่อเอกปะ
ทำไมอะฮะ
มึงรู้จักจอยปะจอยที่มึงคุยอ่ะมึงรู้จักจอยใช่ปะ
แล้วทำไมอะครับทำไมอะ
มึงจีบแฟนกูเหรอมึงจีบแฟนกูเหรอ
เมียพี่มีชู้
ไม่ได้จีบนะครับไม่ได้จีบ
ใช่ไหม จอยสร้างเฟซมาใหม่อ่ะเป็นเพราะมึงเลยวะ
ไม่พี่ไม่เดี๋ยวคุยก่อน
มึงไม่รู้เหรอจอยมีแฟนแล้วอ่ะ กูเลยกลัวแฟนจอยกลัวแฟนจอย
จอยบอกผม จอยบอกว่าไม่มีแฟนนะ
มี
ไม่คือเข้าใจผิดหรือเปล่าเดี๋ยวขอเข้าใหม่นะครับโอเค
จอยใช่ปะ
สุดท้ายนะครับก็อยากให้เราสองคนลองแบบบอก
แม่ ถ้ามึงยังยุ่งกับแฟนกูมึงโดนกูแน่
ไม่พี่ผมถ่ายรายการอยู่
แล้วไงอะถ่ายรายการแล้วไงอะมึง
ขอโทษ
เลิกยุ่งกับแฟนคนอื่นได้แล้วเว้ย
ผมขอโทษพี่ผมไม่รู้
ถ้ากูรู้ว่านางจอยคุยกับมึงอีกนะมึงโดนกูแน่อันนี้ตากล้องมึงเหรอบอกลูกพี่มึงด้วยถ้าลูกพี่มึงยังยุ่งแฟนกูอยู่นะ
โทษนะ เดี๋ยวพี่ ขอยกตรงนี้แป๊บนึงนะ
กูเล่นมึงแน่กูเล่นมึงสองคนเลยอย่ามึงบอกลูกพี่มึงด้วย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมา น้องมา
สัตว์นางจอยกูอะ
ไม่คือใจเย็นดิ
กูอะไม่อยากให้มึงชอบมึงไงจอยอะกูไม่อยากให้แฟนกูรู้
เดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กัน
กูไม่อยากจะเล่นมึงหรอกถ้ากูเล่นมึงอ่ะกูเล่นมึงไปตั้งนานแล้วเพราะอะไรวะ
เพราะอะไร
กูชอบมึงกูชอบมึงกูไม่อยากให้แฟนกูรู้ว่ากูอะแอบรักมึงอยู่
Surprise, motherfucker.
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
แล้วทำไมพี่ไม่บอกผมอะ
บอกไม่ได้ไม่อยากให้แฟนกูรู้ไงแต่กูชอบมึงอยู่ไง
จริงเหรอ
จริง
แล้ว
ไม่คืออยากเลิกยุ่งกับแฟนผมแล้วผมก็เราก็ได้คุยกันไง
แล้วเราได้คบกันอะไรเงี้ย
ใช่
งั้นพี่ไปบอกเลิกกับแฟนก่อนได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ก่อนครับผมรอ
คุยกันนะ
มีอะไรส่งท้ายอยากจะบอกกับคนที่มีแฟนแล้วนะฮะ
ก็รักแฟนคนเดียวดีกว่าค่ะ
ความรักมันไม่เลือกเวลาเกิด
เราเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วได้
เราอีกนานไหมเดี๋ยวเราไปเที่ยวสยามกัน
แบบ ได้เดี๋ยวเราไปเที่ยวสยามกัน
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
น้องชื่ออะไรครับ
น้ำแข็งครับ
เป็นหนุ่มเกาหลีไหมเนี่ยเป็นคนไทยใช่ไหม
คนไทยคนไทยคนไทย
เกี่ยวกับปัญหาความรุนแรงอะไรเงี้ยเราเคยเจอแบบคนหัวร้อนไหม
เคยเจอบ้าง
ถ้าเราแบบเจอคนหัวร้อนมาหาเรื่องเราเงี้ยเราจะมีวิธีจัดการห้ามมันยังไงเขาอะไรเงี้ย
ผมเหรอจริงๆแต่ก่อนผมเคยหัวร้อนแต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นคนนี้เปลี่ยนแล้ว
เหรอ อ๋อแล้วมีวิธีเปลี่ยนยังไงอะ
คนมันแล้วแต่คน
มันมีคนมาหาเรื่องเราเราทำไง
ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆแล้วผมก็คงหาทางหลีกเลี่ยงอะครับไม่อยากให้มันเกิดการปะทะ
เหรอ ไอ
แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาไม่ยอมเราแล้วต้องมีเหตุเนาะการปะทะกันอะไรเงี้ย
เอกวะ ไอ้ที่มึงเคยมีเรื่องกับมึงอะ ไม่มึงอยู่แถวไหนแล้วเอาเลยปะล่ะ
เออจริงอันนี้ก็เป็นวิธีจัดการของเราใช่ไหม
แม่มึงจะให้กูเปิดก่อนไหมล่ะมึงให้กูเปิดก่อนเลยปะล่ะเฮ้ยมึงเอกปะเฮ้ยมึงเอกปะ
แล้ว
มึงเล่นน้องกูเหรอเอานั่นอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงใครเนี่ย
มึงเล่นน้องกูเหรอกูถามดิมึงเล่นน้องกูเหรอ
เหี้ยอะไร
ฮะ
พี่ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อน
อะไร
มึงเล่นน้องมึงไงที่เล่นเด็กมึง
อะไรเล่นน้องอะไร
น้อง
แป๊บนึง
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
มึงเล่นน้องกูอะ
เหี้ยอะไรล่ะ
เอ้ย
เหี้ยอะไรล่ะ
เอ้ย
อะไร
ไอ้สัตว์มึงเด็กนี่มึงเล่นน้องกูใช่ไหมไอ้สัตว์เอาเปล่ามึงเด็กน้องกูปะล่ะ
ทำไมอะ เอาแล้วมึง
ไอ้สัตว์มึงเล่นหนักน้องกูอะเฮ้ยมึงแต่ว่าไอ้สัตว์หรือว่า
มาหาเรื่องกูมึงก็ได้ เอากูถ่ายรายการอยู่อะ
กูถ่ายรายการแล้วมึงเล่นดอกกูไง
ไม่กูถ่ายรายการอยู่
เออเอาไงกูอะ
อะไรอะอยู่ดีมันไม่มาผลักอะมึงเป็นไร
มึงจะเอากูไหม 1-1ได้มึงจับมึงไปกับกูได้มึงอะ
ตัวกูเปล่า
ลุยต้ามึงเล่นมึงจักลุยต้าป่ะลุยต้าไอ้สัตว์มึงเล่นนะกู
อ๋อมึงมาดิมึงจะบวกกูใช่ไหม
มึงเอาไปล่ะ5-5ได้
เอาไหม
1-1กับกูป่ะล่ะกูว่าเฮีย
เอาไหมนี่มามึงเปิด
ไอ้สัตว์มามึงเปิดไอ้สัตว์มามึงเปิดเกมมึงก็เปิดเกมมามึงโดนกูไอ้สัตว์ที่กูแรงกูบอกเลยมึงมา
เกมเลย มา
เอียงวะเอียงวะเอียงวะ
มาอะไรเนี่ย
มึงรู้จัก Bangbang ปะล่ะ Bangbang อ่ะ
เอา Bangbang กูรู้จัก
กูรู้จักลุยต้ามึงรู้จักป่ะลุยต้าไอ้สัตว์มึงเจอกูลุยต้า
ตัวใหม่เหรอเดี๋ยวจัด skin ใหม่โชว์มึงเลย
กูเล่นโซเลก้ากูแม่งเอาคอทุบหัวแม่งเลยเฮียแม่งเลย
เดี๋ยวมึงเข้าเกมเลยมึงเข้าเกมเลยมาชื่ออะไรบ้าง
ชื่อแตมค่ะ
แมนค่ะ
เรียนคณะอะไรกัน
ท่องเที่ยวค่ะ
อ๋อท่องเที่ยวเป็นไกด์ดิอย่างเงี้ยพี่อยากถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราอยากทำอาชีพอะไร
อยากเป็นแอร์
แอร์โฮสเตสใช่ไหมแล้วเราล่ะ
หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสเหมือนกันเพราะว่าใช่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้เหมือนเพื่อนเลย
แล้วแบบว่าครั้งหนึ่งอยากจะแบบเดินลากกระเป๋าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่
พี่ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายรายการอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเดี๋ยว โอเคแล้วก็สมมติว่าอาชีพเราเนี่ยคิดว่าสามารถช่วยอะไรประชาชนได้ไหม
โอ้ย ถ้าเราทำอาชีพหนึ่งที่ว่าอาจจะเป็นไกด์เกี่ยวกับด้านท่องเที่ยวหรอมั้งคะว่าแบบ
การสอนไหมการสอน่ให้คนแบบเรียนรู้ภาษา
ใช
พี่มีตังค์20
อังกฤษ
บาทไหมพี่มีตังค์20 บาทไหม ขอ20 บาท
ไม่ ผมถ่ายรายการอยู่
เดี๋ยวขอ20 บาทเดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าว
ไอ เดี๋ยว
20 บาทเอง
ไปรอตรงนี้ได้ไหม
รอตรงนี้เหรองั้นเดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ
ได้ได้เดี๋ยวผมขอถ่ายรายการแป๊บนึงนะ
ให้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวให้
อ๋อพี่สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอ20 บาท
โอเคก็มีอะไรส่งท้ายอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังที่จะเริ่ม
พี่เสร็จยังอ่ะพี่เสร็จยังอ่ะเดี๋ยวผมไปแล้วไง
เดี๋ยว ไม่คือผมถ่ายไม่ได้รายการไม่งั้นไม่เสร็จคือพี่
แต่ที่
ผมไม่ให้ตังค์นะ
ผมหิวข้าวไงเดี๋ยวแป๊บเดียวไงแป๊บเดียวใช่ไหม
ได้รอแป๊บหนึ่ง
รอตรงนี้นะ
ได้เดี๋ยวรีบปิดก็ได้ครับโอเคเดี๋ยวข้ามเข้าร้านต่อเนาะโอเคครับอยากจะให้น้องสองคนนะครับฝากส่งท้ายเกี่ยวกับน้องๆรุ่นใหม่ที่กำลังแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าจะ
พี่
ไป
สัก10 บาท
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงเงียบๆก่อนได้ไหม
10 บาท สัก10 บาท 10 บาทอะไรเงี้ย
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่
หิวน้ำใช่ไหม
หิวข้าวเลยแหละพี่ถ่ายหนังก่อนก็ได้ครับ
ได้แต่เงียบแป๊บนึง
โอเคโอเค
โอเคกล้องละปีเนาะ5 4 3โอเคครับก็ฝากส่งท้ายให้กับน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะตัดสินใจเริ่มที่จะเข้ามาเรียนเป็นการให้กำลังใจ
ก็ที่เข้ามาเรียนท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับท่องเที่ยว
ค่ะทำตาม passion ที่เราชอบ
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
10
โอ้ยเดี๋ยว
10 บาทเลยเสร็จยัง
ไม่ เฟรม
ตกใจหมดเลย
อ๋อ
มันไม่
ยังไม่เสร็จเหรอครับพี่ พี่ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังเดี๋ยว
ผมขอตังค์ก่อนได้ไหมน้ำนะ
โทษนะครับเดี๋ยวเอาพอดีอันนี้ทันหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้เขาก่อนเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้นะเอากินน้ำ
เอาน้ำก่อนเหรอ
กินน้ำไปก่อน
ถ่ายหนังอีกนานไหม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอเค
ก็โอเคเนาะ
พี่เอาผมออกทีวีได้ไหม
ได้ มาเอามาร่วมกันเลยถ่ายไปเลยเอาไปเลยมาอยู่ด้วยกัน
เรื่อง
สัมภาษณ์หมดเลย
คุยเรื่องอะไรครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพีรพจน์ครับคือผมรู้พี่ทุกซอก แล้วกับข้าวอร่อยมากที่เนี่ย
กับข้าวอร่อย
ครับคนเดินเยอะแล้วรถติดพี่ถามหมดแล้วผมรู้หมดเลยแถวๆเนี่ย นี่อย่างพี่จอยกับพี่จิ๊บเนี่ยรู้จักหมดเนี่ยพี่เขาเดิน
รู้จักด้วย
รู้จักหมดเลยอันนี้ผมออกทีวี
ออกทีวีออกทีวี ก็โอเคเดี๋ยวขอบคุณน้องมากนะครับเดี๋ยวฝากไอจีหน่อยได้ไหม
ค่ะเป็น NNQNIIZ.Z ค่ะ
พี่
MAYSAHW
พี่เอาเลขที่บ้านผมไหม
บอกว่าบอกบ้านเลขที่บ้าน
ที่บ้านครับ991
อยู่ตำบลอะไร
ตำบลวิชัยอ่ะ
วิชัย
ครับ
จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
อะไรนะเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เคยได้ยินไหม อ๋อจังหวัดใหม่นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
มาร่วมทำภารกิจในเกม Mobile Legends Bang Bang ให้สำเร็จเพื่อรับสกินเกรด A ฟรีมูลค่าประมาณ 500 เพชรในเกมตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน ถึง 16 เมษายน 2567 และทาง Mobile Legends Bang Bang Store จะมีโปรโมชั่นส่วนลดทุกรายการทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับสกินเกรด A พัทฟรีมูลค่าประมาณ 749 เพชรในเกมและยังสามารถลุ้นรับสกิน Astro Mallet สกินใหม่ของตัวละคร Lorita เมื่อใช้เพชรซื้อสกินในร้านค้าอย่าลืมติดตาม Mobile Legends Bang Bang บนช่องทาง Facebook Fanpage @Mobile Legends Bang Bang เพื่อรับข่าวสารและโอกาสในการร่วมกิจกรรมเพิ่มเติมทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์เพื่อมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 15 Pro Max ฟรีกันไปเลยสามารถดาวน์โหลดเกม Mobile Legends Bang Bang ได้ทั้ง App Store และ Google Play อย่าลืมไปดาวน์โหลดและมาเล่นกับพวกเรากันเยอะๆนะครับ
เราเล่นนะจากช่องละเมอนะช่องละเมอ
ละเล่นละเล่น ละเล่น
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ละเล่นละเล่น
กล้องใหญ่กล้องอยู่นู่น
พี่ขอ IG เราหน่อย
ได้ครับNAMKNG ครับแล้วก็ _77
พี่ขอ IG ได้ไหมอ่ะขอ IG สองคนหน่อย
ได้เลยค่ะ thanp.fern ค่ะ chuubiee ค่ะ
โอเคครับฝากไปติดตามน้องสองคนด้วยนะครับ
PRAE_ แล้วก็ EARP
IQUILLLU ค่ะ
เย้เราเล่นนะเราไม่เล่น
เราเล่นนะครับ